สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับผม ปานฟันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผม แม่ๆ FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าพ่อควาญนะครับ ต้องเอาขยะไปทิ้งนะครับผม นะครับ เอาขยะไปทิ้งสองรอบเลยวันนี้ <laughs> ก็เลยช้าหน่อยนะครับผม ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม นะครับ พ่อควาญก็จะถ่ายวันต่อวันนะครับผม <laughs> ก็ขอโทษขออภัยกับแม่ๆ FC นะครับ ทุกๆ ท่านด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ ที่รอชมเด็กอ้วนนะครับผม นะครับ ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับผม <laughs> ทำภารกิจเพิ่งเสร็จนะครับ นี่ทำภารกิจเพิ่งเสร็จ สองรอบแต่ยังไม่หมดนะครับผม <laughs> อ้วนก็กินหญ้านะครับ นู่น กินหญ้าเนเปีย หญ้าใบข้าวหมดแล้ว ใบข้าวหมด <laughs> เอาเนเปียไปก่อนลูกเอ้ย <laughs> ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดนะครับผม นะครับ ก็ เด็กอ้วนนะครับ วันหยุดอ้วนไปไหนนี่ ฮะ เด็กอ้วน วันหยุดเด็กอ้วนจะไปไหนเนี่ย ไปเที่ยวไหนเนี่ย หืม เด็กอ้วนจะไปเที่ยวไหนครับ กินหญ้าอร่อยเลย กินหญ้าแก่ๆ ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยหาหญ้าอ่อนๆ มากินตอนเย็น ถู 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 <laughs> ถูแล้วครับผม แม่ๆ FC ดูครับทุกคน ดูลูกสาวทำอะไรครับ ลูกสาวเนี่ย ลูกสาวโตแล้ว โตเป็นสาวแล้วยังกินนมอยู่นี่ ดู เป็นสาวแล้วยังกินนมอยู่ ดูกินหญ้าคำใหญ่ๆ เลย แม่ๆ FC ดู เมื่อเช้านะครับ ตื่นมา พ่อควาญตื่นมาตอนตี 5 นะครับผม ยังไม่ถึงตี 5 นะครับ ตี 4 กว่านะครับ ตื่นมาก็เห็นภาพบรรยากาศ แม่กับลูกเขานอนด้วยกันนะครับผม <laughs> ลูกเขาจะนอนอยู่ข้างบน แม่เขานอนอยู่ข้างล่างนะครับ เรียงแถวกันเลย โอ้ ภาพนี้สวยมากเลยนะครับ ทุกทีอ้วนก็จะนอน แต่ว่านอนจะขึ้นนอนบนแม่นะครับผม แต่เมื่อวานนะก็ โอ้ เป็นท่าใหม่ ท่าแปลกนะครับ ก็เลย <laughs> เอาพ่อควาญก็เลยได้ถ่ายรูปไว้นะครับผม ได้ลงทางเพจนะครับผม แม่ FC เนาะ <coughs> เนี่ย กิน โอ้ แม่หญิง <laughs> แม่หญิงดึงเอากับมือเลย อ้าว ทำยังไงครับ มันจะได้ทานครับ ฮะ แม่หญิงดึงเอากับมือแล้ว อ้วน แม่หญิงดึงเอากับมือเลย อะไรเยอะ ไปกินหญ้าเลย เออ เอาง่ายๆ หน่อย โตเป็นสาวแล้วเนาะ ดูตูด โอ้ย ดูตูด ยานหมดแล้วตูดนี่ ตูดยานหมดแล้ว ดูขา เออ ดูท่ากินครับผม แม่ FC ก็ <coughs> วันนี้เดี๋ยวพ่อควาญก็จะพาแม่หญิงกับเด็กอ้วนนะครับ พาไปออกกำลังกายนะครับผม ไปน้ำมูลหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอตอนเย็นนะครับ ว่าจะพ่อควาญไมเคิลเราว่างหรือเปล่านะครับ พ่อควาญได้บอกแล้วนะครับผม แต่วันนี้เขามีงานนะครับ มีงานแห่อัฐินะครับผม ที่บ้านศาลาเนาะนะครับผม ได้ น่าไปหลายเชือกเลยนะครับ วันนี้ไปหลายเชือกเลยนะครับ ก็ลำไยก็ไปด้วยนะครับ แม่ของน้องแสงจันทร์นะครับ ไปแห่นะครับผม แล้วก็พลายไมเคิลนะครับ ก็ไปหลายเชือกกันนะครับ เดี๋ยวรอให้พ่อพลายว่างก่อนนะครับ 3 โมง เดี๋ยวจะพาน้องไปน้ำมูลนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยเนาะนะครับ วันนี้เด็กอ้วนเราจะได้ออกกำลังกาย <laughs> เพราะว่านานแล้วนะครับ นานแล้วเนาะนะครับ ก็น่าจะประมาณ 3 โมงเย็นนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวน้องปานขวัญด้วยนะครับ ผมเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของเด็กอ้วนนะครับผม สวัสดีครับ